สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุย JPP ก็พาเพื่อนๆมาเดินแถว แพลตตินัมหรือแถวประตูน้ำนั่นเองนะคะวันตอนนี้ก็อยู่ด้านนอกนะคะ เรามาเจอขายอาหารกันค่ะขายขนมนมเนยนะคะวันนี้ปุยก็พามาเดินชมเชยกันนะคะ มาชมบรรยากาศ ที่ประตูน้ำของเรานะคะ นี่ก็เป็นบูธขายอาหารที่อยู่ข้างนอกนะคะ มีหลากหลายอย่างเลยค่ะทุกคน น่าสนใจน่ากินมากค่ะ แต่ว่าเราเดินออกมาเพิ่งมาเจอนะคะ เพราะว่าเรากินอาหารอยู่ ด้านบนของแพลตตินัมแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศที่เมืองไทยนะคะ บริเวณประตูน้ำนะคะ ส่วนประตูน้ำที่บริเวณขายเสื้อผ้าเราก็ไปเดินมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ ได้เวลา กลับแล้วนะคะ เราก็เลยเดินออกมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ของกินมากมายเลยนะคะ ที่เมืองไทยเรา เพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสแวะไปก็ลองไปเดินดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมอะโวคาโดลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นปิ้งย่างนะคะ พวกปลาหมึกกันนี้ก็จะเป็นขนม ลูกอมลูกกวาด น้ำ แล้วก็ปิ้งย่างเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นอาหารคล้ายๆกันนะคะ แต่ก็ดูน่ากินมากค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ มีทั้งน้ำทับทิม น้ำเสาวรส แล้วก็ขายเสื้อผ้า ปะปนกันไปนะคะ ขายทุกอย่างค่ะเพื่อนๆกระเป๋า ถุงเท้านะคะ หลากหลายนะคะ ของสวยๆงามๆน่ารักน่ารักเยอะแยะค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสได้ไปเดินก็ลองไปเดินดูนะคะ
ทางนี้ก็เป็นขายมีลูกชิ้นนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นห้างที่คนเดินผ่านเข้ามานะคะ อันนั้นก็คือตึกใบหยกนะคะ You cannot <laughs> ลาฝน <laughs>